มันคิ้วไว้ปุ้ยคิ้วถังบ่
มาสัมผัสเบิ่งกัน โอ้
เอาทางกัน
มีดป้าปุ๋ยก็บ่เข้า
เอาทางสันนั่นลงไหม
มันสิพ่อได้
เสียบนะว่า
โอ้ยทางใดก็เป็นตาเสียบพี่น้อง
เอ
เห็นไหมเป็นเสียบคักว่าปุ๋ยแล้วแม่
้ยมาเบิ่งคักเลยว่ะ มาเบิ่งไหนๆปุ้ย
มาซิมตำ
พ่อไปปุ้ย
ลองลองลองเดี๋ยว
เมื่อติน่ะ
มาเด้อพี่น้องบัดนี้ กินย่างเนื้อเนาะทางนี้ตำบักฮุงใส่ปู
มาเด้อพี่น้อง
มาเด้อจ้ามื้อนี้สวัสดีตอน บ่ายๆเด้อจ้ามื้อนี้ วัยรุ่นคุ้มเฮ็ดอัน อันใดใส่อันเคียงทำน้ำ เพียงกองน้ำเนาะวัยรุ่น
สวัสดีครับวัยรุ่นครับอิสานบ้านดงน้อยครับ เตียน ดึงน้ำลงจากถังมาเข้าปั๊มแล้วก็สิเข้าไปเคียงทำน้ำอุ่นโอ้เคียงอัน กองน้ำ คุณนิโคสั่งเคียงกองน้ำมาให้เห็นเลยสิพากันเฮ็ด ต่างคนต่างเฮ็ดบ่ปุ๋ยเฮ็ดอยู่พุ่นวัยรุ่นเฮ็ดอยู่พี่ เขาก็บ่ทันได้อยู่มดแดงนี่กำลังสิ หาแนวว่า นี่โยกำลังสิเตรียม เสียไปจังซี่ล่ะพี่น้องนี่ก็สิตัวนี้มานี่ ตัวนี้สิขึ้นของงอกับถังนี่ เพราะว่าน้ำเขามันเขาล็อกพี่ นี่ตัวนี้เป็นน้ำออก ก็เลยสิเอาตัวน้ำออกลงมาใส่เข้าถังนี่ก็สิ เวลาเขาสิใส่เขาก็เปิดได้เลย มันก็สิ
เอาน้ำเอาตัวน้ำออกลงมาใส่ใดอันปั๊มนี่แมันบ่
น่าสิผ่าน แม่น ใส่ถังปั๊มนี่แหละสิอยู่จั่งซี้
แล้วมันก็สิเข้าไปกองให้เฮาแม่นบ่วัยรุ่น
แม่นสิเรา กองก็แขวนไว้พุ่นล่ะ
เขียนไว้เถียงนาหม้องไกล
ไปไปเบิ่งบ่อนกองน้ำบ่อนเคียงกอง
อันนี้เราซื้อมาอันทอจ้ะ ทอ ซื้อมามัดหนึ่ง มันเดิน ตรงไปเถียงนาพุ่นน่ะจ้ะ อันนี้เคียงกอง
แม่นเคียงกอง นี่ตัว น้ำเขาล็อกนี่ ตัวนี้ตัวนี้เป็นน้ำออก ผลรุ่นสิต่อมาจากพุ่นละมาเขาเคียงตัวนี้ แล้วก็สิปล่อยเข้าไปในเคียงกองน้ำกำลังเริ่มเฮ็ดครับแดดฮ้อนฮ้อนแดดฮ้อนคักอีหลีมื้อนี้ สามสิบสี่สิบองศาพุ่นละเดี๋ยวเบิ่งอยู่ประมาณนี้แหละครับบ่ไปสูงปานนี้ดอก
สามหัวแม่นบ่กินได้เลยเพิ่นว่า
แม่นแม่น
เพิ่นกอง
เฮ็ดในอยู่ในกินสบายบ่ต้องคิดยาก หมู่เบาปุ๋ยเป็นเดบุไปซ่อมเบิ่งเบาปุ๋ยในเมตัว
ไปกินข้าวเถียงนาบ่าวปุ๋ยพุ่นแหล้วเนาะเฮามื้อนี้
แม่นแม่นเฮ็ดได้กินอยู่พุ่นล่ะ
เดี๋ยว
เดี๋ยวให้แต่งไว้ก่อน
มื้อนี้สิมากินข้าวเถียงนาบ่าวปุ๋ย บ่าวปุ๋ยก็กำลังเฮ็ดอยู่วัยรุ่นก็เฮ็ด เฮ็ดอยู่คนละทางจ้ะ สร้างเพิ่นก็มาแนะนำแล้วล่ะเข้าใจแล้ว ก็พากันไปซื้อท่อบ่าวปุ๋ยเพราะมันสิได้ลงท่อแล้วบ่นั่น
ลงทอแล้ว
อ๋อ
เอาเฮี้ยงมาอันเก่า
บ่าวปุ๋ยได้ลงท่อแล้ว
จ้าแม่น้องวันศิลป์อิสานบ้านดงน้อยจ้า
ได้เฮ็ดหยังน่ะเตรียมผักติ
เตรียมผักไหมอ่ะ
พุ่นแนวกินซี้นอยู่พุ่น
ว่าจะย่าง
ทางหนังเนื้อเนาะ เอา จั่งใดจั่งอั่น ไว้สูงคือกันกับวัยรุ่นตัวนี้ <laughs> เดี๋ยวเด้อแม่ตู้สิพามาเบิ่ง
สวัสดีครับพี่น้อง
<laughs> ของว่าปุ๋ยยังสูงคือกัน
พุ่นแล้วบ่สูงบ่ได้หัวนอนมามาดึงเอามีตู้
เออเดี๋ยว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 แม่ตู้สิพาเบิ่งทางหน้านี่ทางหลัง อ้าน้องบ่าวปุ๋ยคือได้แผ่นไม้มาติด ดีแท้
ไม่ตู้อย่างดีได้ไหม
เออ วัยรุ่น กำลังลงมืออยู่ทางนั้น บ่าวปุ๋ยเป็นรูปเป็นร่างแล้วตัวนี้แหม
เป็นแล้วเป็นแล้ว
อือ โอ้ท่าดีท่าดีของบ่าวปุ๋ยนี่
แม่นบ่ล่ะมันคืออันเงินเพอเวอเพอเวอแต่ลมพัด
อันอันนี้ก๊อกอัน ก๊อกถ้าตรงเอาน้ำบ่บ่าวปุ๋ย
บ่ได้อันนี้ห้านตักใส่ไหมไม่ตู้
ฮะ
ใส่แนวใด
ใส่เอาน้ำหดผักหดมีเฮาเปิดเอานี้ก็ได้
ที่ไอ้ปุ้ย
แม่น
โอ้มันสิออกจาก มาจากใดเล่นบ่มันสิแห้งเนี่ย
อ๋อมันออกมา
สิแห้ง
อ๋อมันสิแห้ง
โอ้ตัวนี้มันสิแห้ง
แม่น
โอ้แล้ว
อันนี้น้ำ
ตัวนี้
เข้ากองพี่
อ่าโอ
คันเราปิด้นี่มันนี่ก็บ่ไหล
โอ
แม่น
คันเราปิดนี่มันก็ออกพี่
้
แม่น ถ้าเราปิดนี่ปึ๊บเราจะไปหดผัก
ใช้ปิดจั่งใดปุ้ยปิดนี่
เป็นปึ๊บไป
โอ
เราอยาก้หดผักเราก็เอาก๊อกนี่
อันนี้เปิดเด้เนี่ย
เปิด
โอ้เพิ่นมาเว้าบอกให้เข้าใจคันอันใดบ่เข้าใจก็โทรถามเพิ่นเพิ่นว่าจั่งซี้
แม่นโทรถามเพิ่นได้
คันเราอยากใช้แต่หดเราก็ปิดนี่ไว้เปิดแต่นี่
อืม
มันก็มันก็ลวงมาพี่ ยามเรา
ไปพุ่น
จะกินน้ำมันก็ปิดนี่ปึ๊บเราก็เปิดนี่
อืม
ก็เข้ากองกรอกพี่
ไปไปกรอง อันอันหนึ่งนี่แม่นหยังน้ำที่เพิ่นขึ้นไปอันที่สองนี่มัน มันสิมีกรองอันกลิ่น
ของกิน ของกิน พวกสารคลอรีนมันสิมาอยู่ในนี้หมด สมมุติว่าน้ำประปา
อืม
อันนี้ก็ สะอาดกินได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เพิ่นว่า
อืมสาม
เพิ่นว่า
สามกล่องแม่นบ่
แม่นสามกล่องกล่องที่สี่กับเราอยู่บ้านเราก็มีกล่องยาว
อ๋อ <laughs>
ที่หาในวัดของเพล
โอ้ยเนาะ
เดี๋ยวต่อกันพี่น้อง
เอาพี่น้อง <laughs> ของบ่าวปุ๋ยเดี๋ยววางท่อแล้วบัดนี้
เดี๋ยวเขาได้บนหลังห้องน้ำ
เพิ่นไปแล้วอาดาดอาดาดไปแล้ว
ทางนั้นจะเพิ่นไปถ่ายเด้อเมตู้
ป๊าด ฮะ
จะเพิ่นไปถ่ายทางหลังห้องน้ำเด้อ
ติบ่ทันไปดอก
<laughs> ลิงมันมีลิง
<laughs> บ่ทันไปดอกบ่ทันไปดอก
นี่ล่ะจ้ะเมนูเรา เราสิย่างมื้อนี้แบบฉ่ำๆ
ย่างแม่นบ่
แม่น แบบย่างบ่ต้องย่างให้มันนั่นแห้งคักแหมย่าแบบ
อืม
ให้มันแบบ ซิบๆแหมเลือดซิบๆแหมมันแซ่บแหม
เอา เอาเอาให้แม่วันศิลป์ลงมือ
เก็บพรีเมียม
แม่น
ขอบคุณคุณนิโคเด้อจ้าที่อั่น
แม่นจ้ะ
จัดสร้างมาอั่น แนะนำมาเฮ็ดอั่น
มาติดตั้งให้
มาติดตั้งเคียงกรองน้ำให้
บัดนี้มันว่าขอต่อขอ
หยังเราบ่ทันครบ
แม่น <laughs> ขอต่อเทิงท่อเทิงหยังบ่ทันครบเพิ่นก็เลย
<laughs> แนะนำแล้ว
แนะนำว่าไปซื้อมาซะก่อนแล้วก็เฮ็ดอั่นแนะนำหม้องโตเครื่องมันนี่ล่ะ
อืม บ่าวปุ๋ยก็เข้าใจแล้ว
ก็เข้าใจแหน่บ่แหน่คันอันใดบ่นั่นก็จั่งโทรถามเพิ่นเอาแม่นจ้ะ
อ่า เออนั่นน่ะ โทรไปหาเพิ่นอ้าว
เอา
ขอบคุณหลายๆ อือ ไปแม่วันศิลป์ไปจัดบัดนี้
จ้ะ
ดีจ้าพี่น้องเอ้ยจ้า ได้ยินว่าหมู่ได้กองน้ำได้สิมาฉลองน้ำ <laughs> ฉลองกองน้ำ
บ่ทันฉลองเด้บ่ทันฉลอง
ฮะ ติเอาไว้ฉลองติ
แม่นพี่นิโคเลาสิมาฉลองให้เลากลับไทย
เออ เออเดี๋ยวจังมาฉลองกัน <laughs> คุณนิโค
เลาจั่งสิมาฉลองพะนะ เออ
ตอนนี้บ่ฉลอง
มื้อนี้เราอั่น
ฉลองแต่เฮาก่อนกัน
มื้อนี้เราอั่นเฮ็ดเรามาติดตั้งแล้วเราก็ กินข้าวนำกันกินข้าวร่วมกันนี่ล่ะ
เออฉลอง <laughs> กินตำหุ่งก่อนมื้อนี้พี่น้อง
มึงแหน่ อยู่ไสหยังแหน่ เข้าใจอยู่บ่ไอ้ปุ้ย
คิดว่าสิบ่ไล่กับคืนเนาะคือ
แม่นบ่
สร้างเฮาเด้พี่น้องนี่
ติดแล้วก็ต้องเปิดเบิ่งเด้
สร้างใน อืม
คุณแล้ว
เออ ดึงผ้าขึ้นแหน่ล่ะช่าง
ปูรุ่นถามว่าของหมอปุ๋ยมันไหลไปบ่บ่
บ่บ่ทันได้แล้วอยู่
ท่านได้แล้วอยู่
ทันได้ต่อหยังแล้วอยู่
ต่างคนต่างเฮ็ดเอาตัวบ่
แม่น
ดังไฟไว้ทะย่างสิ้น
เอา คนดังของเรา
ดัง
เราดังไปแล้วยิ้มไปเด้ พี่น้องเออคือความสุขของแม่ใหญ่ตู้หยังวะ เทิงดังไฟเทิงยิ้มเทิงนั่นไปเลาคือสิมีความสุข
บ่ได้บ่ได้ใส่หลายดอกเนาะ เพราะว่าอันเฮาย่างเนื้อมันสุกง่ายแหม
แม่นเราบ่ได้ย่างจนสุกคักๆดอก
งานย่างเอาพอนั่น เอาไฟอยู่ไสล่ะ
โอ้ยหน่อยหนึ่งก็มีบักม่วงหล่นตามลงก็ ตกใจอยู่เดะหยา
เอา
ตามลงเรื่อยค้างอยู่เทิงหลังคานี่บ่แม่นน้อยหน่วยเดะนี่บ่ทันได้เคลียร์ลงซื่อๆ
ตั้งแต่อยู่เถีย อยู่เถียงนายากะตื่นมันนี่หยังล่ะเห็นเห็นอยู่เถียงนา
<laughs>
พากันว่า
ฮะค้างอยู่หลังคาเต็มอยู่เด้
ได้เรื่องของเรื่อง
มื้อนี้หล่นขึ้นไปจักเที่ยแล้ว
คันลงเทียละหน่วยใครตัวลงเทียละสามหน่วยนี่เอ็ม
เอ้ยจักหน่อยนี่มันมันก็ค่อยสุกไปล่ะหยา มันก็สิค่อยหล่นไปเรื่อยๆแม่นอยู่งานี้กับอยู่ทางงาพู้น
นี่มันมีอยู่งานนี่เนาะ งานนี่มันหลาย
แม่น
แต่กี้นี่
พอได้กินกับข้าวอยู่
แต่กี้งาเก่านี่อยู่ต่ำๆงามาย่อยเอาเรื่อยแต่ว่าเดี๋ยวนี้เอาบ่ได้ดอก
เป็นปีแรกแรกแหมจั่งได้เป็นหน่วยใหญ่คัก
โอ้
ปีแรกมันหน่วยใหญ่ใหญ่ผู้ใดก็อยากได้
เป็นปีแรกมันเป็นสัน
เนาะบัดนี้มันก็อั่น
มันก็ค่อยอันหลอดไป
ค่อยหลอดลงเรื่อยๆเรื่อยๆ
หลอดลงเรื่อย
บัดนี้ ก็เหลืองาละบ่หลายหน่วย ไคตั่วมันจับอยู่ปีนี้พอได้กิน
เอ้ยก็คือกันเลยเนาะ
เอ้ย
พี่น้อง
มีดคือบ่เข้าว่ารวยรวยอยู่ปาดบ่ถูกทาง
เอ้ยป้าปุ้ย
เอา เอาทางอั่น
มีดป้าปุ้ยก็บ่เข้า
เอาทางสันนั่นลงแหมโอ้ยมีดคือบ่เข้าเอาปาดบ่ได้ก็เอาคือบ่เข้า
มีดป้าปุ้ยก็บ่เข้าเฮาสิเฮ็ดจั่งใดกินนี่มื้อนี้
งามเนาะ
ฮะพี่น้อง
งามคัก
สิย่างบ่นะ
เนี่ยเราสิย่างเฮ็ดตอนหนาๆแบบ ฉ่ำๆแหมเราย่างพอแม่น
สเต็กบ่แม่ว่าสิ เฮ็ดแบบสเต็กเพิ่นบ่โอ้ยพี่น้อง
แม่นแม่นแม่นเดี๋ยวคือเราย่างตอนนั้นแหม
อืม เนื้อสเต็ก
หั่นออกมันยังมีเลือดซิบๆแหมโอ้
เบ้
ย
ยคักแท้เนาะพี่น้อง เนื้องามคักพี่น้อง
สีงามคักเนาะ
งามคักงามคัก
แดงจ้ายวายอยู่ เฮ้ยแม่นหยังเสียงหยังพี่น้อง
แม่นหยังล่ะบ้าปุ้ยเฮ็ดหยังบุ
บ่าวปุ้ย เพิ่นไปเคาะถังเบิ่งว่าน้ำ
น้ำเต็ม
เหลือน้อยเหลือหลายส่ำใดเพิ่นก็สิเปิดขึ้นตั่ว เอา
มาหมักจ้ะรสดีเฮาลงไป
เอาบอกปล่อยจักนาที
เอาเสียงทางนั้นก็ได้
เอา ทางนั้นลองน้ำแล้วคือแห้งดี้แท้
โอ ปาดน้ำคือแห้งแต่พี่น้องเอาผงชูรสนะพี่น้องปาดว่าปุ๋ยคือเฮ็ดปาดเอาน้ำกรองคือน้ำหยังนั่นคือแห้งแท้
เหรอ
อ๋อน้ำ
เอา
น้ำก๊อกบ่ทันได้กรอง
พี่น้องทั้งเบิ่งอะทั้งเบิ่งทั้งเบิ่งทั้งพุ่นทั้งเบิ่งทั้งนี้เด้อน้ำมันหอยจ้ะ
<laughs> เดี๋ยวจังไปเบิ่งเดี๋ยวจังไปเบิ่ง
น้ำมันหอย
เดี๋ยวได้หยา
เอา อัน
ซีอิ๊วขาว
ซีอิ๊วขาวพี่น้อง
เอาไปนี่
หมักบัดนี้หมักจ้ะ
เขาก็สิมักไว้จักห้านาทีสิบนาทีตามมันผ่าน
โดนดอก หิวแล้ว
แม่นอยู่ คันมักไว้โดนเท่าใดก็แห้งนุ่มดีเด้
แม่น
แม่น
แต่นั่งหิวมันก็ย่างเลย
แม่น อย่าหาแต่มักแต่เอียบเนาะ
อืม
แม่น
เออพอปุ๋ยได้แล้ว
อ้าว
<laughs> เอ
น้ำกอ้งก็แห้ง
ย กินมันก็ได้ปุ้ย
กินมันก็น่ะ
หิวบ่
กินมันก็น่ะ
บ่เพิ่นเอาปล่อยถิ้มไว้จักสิบนาทีมันได้ไหมไง
หิวบ่ เพิ่นปล่อยถิ่มไหมยา
เออมาปุ๋ยได้ก้อนไปรุ่นแล้วเดี๋ยว
เอออ๋อนี่ไม่ไม่อยู่แม่นบ่นี่
ไหว
มัน
ยา
ครับ
ขิวบ่ไอ้ปุ้ยขิวถังบ่
สัมผัส ยาสัมผัสมันก่อนโอ้
ฮ้อน
ฮ้อนนะ
<laughs>
สำบายละเฮาบัดนี้
เออ
บ่ได้
เอาปล่อยถิ่มก่อน
กินอยู่นี่ ปล่อยกินก่อน บ่ถึงกินเด้
เออ
แม่น
แต่ว่าคันต่างกันกับกอกนี่เด้คันกอกนี่มันสิขิวถัง
อะโธ่สร้างคือกันตัวบ่ปุ๋ยนะ
ว่า
เออ
จะว่าไปเฮ็ดมื้อแรกยังว่าถืออะไรออก
โอ
แม่หยัง้ไปบ่ทัน
ไปว่าท่าน
สร้างอยู่
<laughs>
บ่ทันบ่ทัน
เอา
สร้างสร้างหนึ่งเป็นไหนเนาะสร้างหนึ่ง
ทางหนึ่งทางหนึ่งทางงานเลี้ยวไปทางงานเลี้ยว
ครับ
สร้างหนึ่งดินแก่นแหละ
ไป
ตัวที่คนทอมาหันอยู่หัน
บ่อันนี้มันมันมีห้อยไอ้ปุ้ยแล้วกลวางใดๆนี่มันก็เลยง่าย
ดินแก่นพุ่น บุกหญ้าหลายดินแก่น
บ่เป็นหยังคันบ่แล้วก็มากินข้าวก่อนไปซอยกันก็ได้ดอก
นี่ต้องเอาเอานี่ต้องเอา
บ่บ่เอิ้นเรามากินข้าว
เอากอกมาเปลี่ยนใหม่นี่
แม่น
มันปิดบ่อยู่
เฮ็ดแล้วเอิ้นเรามากินข้าวก่อน
กล่องนี้มันบ่อยู่นี่มันบ่โอเค
ต้องซื้องาน
เปลี่ยนก๊อกใหม่
ใส่ก็อุดอุดตายเลยก็ได้
เนาะ
กินรสจังได๋ยา
จะแซ่บจ้ะ ห่วย <laughs> ซอยจุโลดติ
แม่น
หมักแล้วก็เป็นตาแซ่บแต่ติ
แม่นแม่นแม่นเฮ็ดแจ่วขึ้นแล้วโอเคจ้ะ
โอ้ ยเดี๋ยวเดี๋ยวไปย่างจักหน่อยให้มันอันนั้นจักหน่อยก่อน
เอามื้อนี้กินสุกจ้ามื้อนี้กินสุกแต่ว่างามคักเนาะเนื้อเนาะเอ้ยเบิ่งแหน่พี่น้อง
ให้มันถูกไฟจักหน่อยแหน่ พี่น้อง จะแซ่บคัก
แต่ว่าเป็น แม่นอยู่แต่ขนาดบ่ทันถือไฟเด้นี่
ไปย่างบัดนี้เฮา อืมถูกไฟเลยเฮ้ยพออันนั้นจักหน่อยนี่
ปานมันลุกแห้งคักแท้ ทานเฮาแหม แต่โดนๆพุ่นแหม
ติดบ่
พี่น้อง เอ้ยหอมหอมอยู่หญ้าแล้วเบิ่งในเปียงติดอยู่แต่ว่ามันหั้งบ่เป็นตานั่นแหมต้องพัด
เอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอีกก่อน
จืมแล้วพี่น้อง
เจิม สิเอาไปลวกเพีย มา เปิดทิมไปนี่
เปิดแล้วดิสองครั้งแล้ว
อันนี้พ่อเอาแล้วแม่นบ่ เอาละ ลวกบ่ได้ต้ม
ใส่ละไฟห้อง เขาไปอัดไอ้พวกดันเขาแห้งอัดเขากอง
นี่ ต้ม ลวกเพียจ้ะ
ยามเฮาสิกรอกเฮาก็กรอกไว้ใส่ถังไว้ตัว
ได้คือกัน
ยามเฮาสิอันนั้นเฮาก็กรอกใส่ถังไว้
ไปเฮ็ดแจ่ว เป็นได
เป็นคือน้ำซื่อนี่แหละไม่ใช่
แน่
นี่คือน้ำซื้อตัว
เอาเพิ่นก็กรองน้ำ
อืม
คือกันน้ำซื้อน้ำ
เฮาซื้อกินก็ได้
ของมาคือกันกับเฮา
ซื้อเพิ่นก็กรองแหม
แม่นแต่ว่าเพิ่นสิเป็นนั่น
เป็นคือ
เพิ่นมีเคียงกรองใหญ่บุน่ะ
หม้อ เครื่องกรองใหญ่
อืม
ของเฮาเครื่องกรองน้อย
รสชาติเดียวกันกับหมู่เฮาซื้อเลย
ของเพิ่นมันกรองใหญ่
กินแต่น้ำอยู่นี่ละเหมือนมื้อละเฮา
บ่ต้องเฮ็ดหยังดอกที่
เห็นว่าน้ำแซ่บก็ได้
ที่โปไข่อ่องรองอยู่ มันก็ถือคอมันก็ฮ้อนแน่อยู่แม่ใหญ่
เอาจมกระทะไปเลยปุ้ยเออเจ้าสิไว้หยังตัวข่อยสิย่างบัดเนี่ย
เออเอ อย่าง
อ่าลงไฟย่างไฟอ่อนๆเนาะหยาเฮา
ย่างไฟอ่อนๆค่อยๆเนี่ย
ข้าเดียวดอกได้กินนี่
เอาแบบเนื้อสเต็กนี่เป็นว่า
เฮ้ยไง
น้ำกับข้าวกับน้ำเฮาบัดบ่ได้คิดยากดอกบัด
โอ้ยน้ำล้างถ้วยก็สำบายบ่ปุ๋ยแต่กี้เฮาเด้อล้างถ้วยมั่งได้น้อติ อันนี้สำบายค่ะ
น้ำสา
โอ้ย
ขี่ไปหลุมมาอยู่สาพุ่นแหล้ว
เอ้ย จังสิอั่น อยากน้ำน้ำเฮ็ดแนวกินทั้งสิแบกมานะ
น้ำไหลไฟสว่างก็สะดวกแล้ว
เออ
แม่น
สะดวกสบายคัก
ลางคนสิเข้าบ้านจั่งเที่ยบ่บูซั่นเดะ
บ่
สิให้อั่นเจ้าของเลามาอาบเป็นเจิมเป็นผู้แรกอยู่
อืม
อันใด
กินในโค
เอาสิว่าผู้แหลงใดเฮาอาบเหรอ
อาบหลายคนแล้วติ
<laughs> อาบ
อาบหลายคน
บ่แม่น
เบิดแล้ว
แล้วแม่
บ่ผู้แรกๆแหมผู้อั่น
อาบหลายคนแล้วเด้
ผู้แรกๆแนวใด
ผู้เจ้าของอีหลีนั่นแหม
โอ้ยเราสิมาฉลองให้อยู่ เราก็เฮ็ดไว้ให้เฮาใช้นั่นล่ะ
อืมก็ใส่ละตัวถ้าเรามาสิบ่ได้
ใช้ประโยชน์แม่นสิบ่ได้ใช้
อาบ สิได้อาบบ่
สิบ่ได้อาบ
ถ้าคุณนิโคมาสิได้อาบบ่น้อ
ถ้าบ่มาก็บ่ได้อาบเลย
ยากงานยากนั่นอยู่
เอา บ่ตั้งแต่เอาลงไฟคือหอมแท้เหรอ
ไว้ไปก่อนว่าปุ๋ย หอมละติ
เนาะหอมอีหลีเด้
ใจเย็นๆบัดเดี๋ยวเด้อ
อ้าวพี่น้อง คือเป็นหอมๆมาปีนมันก็ได้ยาเฮา
โอ
บู๊
้
ย มันเป็นตาแซ่บแท้
พี่น้อง มาเริ่มแล้วเริ่มหอมแล้วหอมแล้ว
เฮ้ย ตอนนี้แหม
เพิ่นน่ะโอ้
มันติดมันเนาะ
ยมันติดมัน มันติดมัน น้องติดมัน
เฮ้ย
มันติดมัน
เป็นตาแซ่บแท้พี่น้องเบิ่งแหน่
เอา นกกระเบ้ากับห้องอยู่หั่นล่ะอยากน้ำเฮา
เออว้าวว้าวอยู่
อืออยากน้ำเฮาสิได้บ่
อืม เดี๋ยวจังกินเดี๋ยวจังกินสุกก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยว
ปลาโถว่ามันสิพอได้ดอกทีนี้
แต่เสียบเนาะบ้าปุ๋ย
อ๋อตัวนี้แม่ติดมันจังหน่อยเหลืองไม่หุยเลย
เนี่ยติดมัน
อ๋อ
ช้ำ
โอ้ยทางใดก็เป็นตาแซ่บพี่น้องเลยอื้อเกลือ
บางทางใดก็เป็นตาเสียบหมดเลยเนาะ
โอ้ โห
ปวดจน
นี่กำลังสุกครับอันนี้กำลัง
เนาะ
ตีกามเนี่ยติดมันเสียงมือก็มูนี่
ตำแล้วตำแล้วเอาปุ้ย
อ๋อ
ทางนี้ก็เป็นตาแซ่บคือเก่า
ควร บ่ผิดหวังดอกพี่น้องเอ้ย
อีกมาทางไหนก็เป็นตาแซ่บอืม
นี่คือจอมยุทธเด้ ปุ้ย นี่คือจอมยุทธเด้
ม่วงข้ามข้ามพี่น้อง
หัวข้างหลังคา
ละมือตะละเวนฝึกฝนวิทยาอยู่เออ ครับ
เอาถุงก็มีตัวหญ้า
อยู่ใส่
นี่เน็บเยื่อนทางเจ็บเอาหญ้า มันบกม่วงมันข้างทั้งหลังคาไอ้ปุ้ยก็ต้อยลงนี่ถ้าไปกินกับข้าว
ยำแรก
แซ่บปานยังหมูม่วงกะล่อนโอ้บักหลายหน่วยตัว
เขาวัดก็ยังเกิด
บักหลายหน่วยเลย
ได้จ้ะ
แตงโมเฮาก็สิได้กินบ่พี่น้องคันฝนบ่ลง
จีเดี๋ยวฝนตกอ่ะ
ติ
ฝนบ่ตก
ผมไม่ได้ยินพี่
พ่อเอาเหรอพี่น้องเบิ่งเนี่ย
น้อง พอเอาแล้วพูดนะพอฉ่ำๆนี่ล่ะอืม
จะแซ่บคักพี่น้อง
อืม
อุ้ยหอม
คักเป็นหยังล่ะ
หิวข้าวยาวๆเลย
อืม
นี่
นี่พี่น้อง
ตอนนี้มาคักแท้หยา
เอาไว้หันละตอนนั้น
นี่แม่เนาะ มันคือคักคือแหน่แต่ตอนนี้
คักปานหยังอืม
ไปหาเฮาไป
ไปหั่น
ไอ้ปุ้ยตำมะฮงตำมะฮง
ตำหุ่งกันเลย จะเสียบคัก
ตอนนี้คักเลยมึงเนี่ย
ถาดใหญ่หนึ่ง ไปมา
ป้าดพี่น้อง ไปเบิ่งมัน
ตอนนี้ มาซิมเด้
ห่อนๆเนาะหยาเนาะ
อห่อนๆคักปานหยังแล้ว
ห่อนๆ เว้ยคือเสือนี่ล่ะตอนนี้
เนื้อเสือห้องไห้
เสือมันก็บ่
เนียน
บ่บ่บ่ได้หลายปานใด
อืม
มีเท่านี้ก็โอ้ โอ้คือหอมแท้พี่น้องคือโอ้ยพอฉ่ำๆนี่ไรปุ้ยเอ
มันมาตัก มาซิมแม่บ้าปุ๋ย นี่แม่เป็น้ตาเสียบคักว่าปุ๋ยแล้วแม่
ยมาเบิ่งคักนี่ล่ะ มาเบิ่งในไหลปุ้ย
มาซิมในบ้าปุ๋ยนี่พี่น้องเอ้ย
เป็นตาเสียบคัก
อืม
กากเข้าไปใส่ปะ
อดได้บ่ล่ะพี่น้อง
จักเดี๋ยว แซ่บอยู่สิเด้อ
ป๊าดพี่น้อง
จะเสียบคักบ่
เอ้
ดินตำกับปักตรงนี้ตำ
ยเบิ่งตอนนี้นะ พี่น้องเลย
เสียบ
ตำบักหุ่งบัดนี้ สูตรสี่นิ้ว พ่อไปปุ้ย
ก็คือ
มันเป็นสมเหรอสิ
ตอนนั้น
ตำถากล่องตำถากล่อง
กล่องกำลังมากมัน
ตำถากล่องนะ
พี่น้องเลย
เอาชิมเบิ่ง เป็นไดผ่านมา สูตรสี่นิ้ว อันยังใส่
น้อง
ของน้ำ ใส่ลงไป ทางนี้ย่าก็จัดผักไว้
ยัดผักอัน
ผักกับบ่อึดพี่น้อง
ยัดผักแบบโบราณ
คุณนะ
มีเทิงบักแตง
ล้างเรียบร้อย
บักแตงบักเขีย ไปอยากหยังเรียกกันเลย
กินบ่หมดกะห่อ
ไปไปอยากกินหยังเรียกกินเอาเอาเอาเด้อว่าติ
เป็นจั่งใดทางหุ่นปู
โอ้ยมัน
ตอนแล้วไป
มันมันก็ไหลอยู่แต่ว่ามันบ่แห้งปานใดเพราะว่าไอ้
บัด
ถังถังน้ำมันรั่ว
โอ
ต้องแก้ไขก่อนเพราะว่ามันนั่น
้
เบิ่งก่อนว่ามันสิแก้ได้บ่แก้บ่ได้ก็จังสิไปเปลี่ยนคือของเบาปุ๋ยนี่แล้วมันจังแห้ง
โอ้ เอา
ถัง
ส่ง
ถังมันหัว
ถังหัว
ถังใดหัว
เมียนเมียนใส่อันนี้แห้งปานใดเอานี่
ถังใด
ถังใด
เอาเปิดเบิ้งเปิดเบิ้ง เอา
โอ้แห้งอยู่ตัวนี้แม่
เออ
โอ้คืออยู่
เนาะ
คือคือคือโอ้น้ำมันหมื่นตัวแล้วเนาะออกมาแล้วเนาะ โอเคอยู่เอา
มาพี่น้องครับซิมซิม
ยังไงป้าปุ๋ย ลองลองลองเจียวขม
มือตีนั่น
มือ
มือเอา <laughs> มามาถามผู้ไร
เอ้ ย
อืม
แมงวันผ่านถามผู้ไรแมงวัน
คือกันทอปลาปลาของพี่น้องว่าเป็นยังดอก
อืมมาเป็นหยัง มือคนดูคนมัน ยังไง
เทวดาองค์เก่าแล้วพี่น้องครับ
คือเป็นแต่เสียบแต่ป้าปุ๋ย
วงเก้าอีกแล้ว
ซิมน้ำเนี่ย
อืม
เอาเอาซิมึงกันนะยา
ซิมมึงเนี่ยพี่น้องเป็นแต่เสียบอะ
น้ำลายแตก
บอกไปเลย
<laughs> น้ำลายแตก
เป็นไงบ้างเนี่ย
พี่น้องมาเอ้ยมึงเนี่ยเต็มเขียงคนลือเขียงว่าเป็นเขียงหน่อยๆพี่น้องโอ้ตำบักหุ่ง
เสียบ ตำหูพี่น้องตำหู
มาเด้อพี่น้องบัดนี้ กินย่างเนื้อน้ำกันแซ่บๆน้ำกันจ้ะ ทางนี้ตำบักฮุ่งใส่ปูดอง กับแจ่วขมๆจ้ะ ผักสองถาด แต่แซ่บครับพี่น้อง
มีด
อืม
มาเด้อพี่น้อง
มาเด้อจ้าบัดนี้
ฟ้าวขึ้นมาเพียงเอื่นอยู่แต่ลางครับ
พี่น้องยังช่วงอิ่มเนี่ยเออ ตำบักหุ่งกับอัน
อันนี้ของเขา
เอาทางนี้นะ
ย่างเส้นย่างเนื้อ
ตัว
ก็นะตำบักหุ่ง คือว่าคักว่าเนี่ยเด้
คักเลยจ้ะ
คุยซิมหัวครับสวัสดี
อืม
เนี่ยไฟดีเนาะติดมัน
อืม
แจ่ว
แช่ถึงเจียววะ
เดี๋ยว
ยังมันหลอกๆอยู่พี่น้องเอ้ย
เอา ไงเนี่ยค่ะเนาะ
มาที่ตูดว่าพี่ญี่ปุ่นกระยานว่าถึงพี่น้องเลย
หืม อ๋อเจียวก็คักนะ
นี่นะเจ้าผม
ซี่ก็จะว่าแม่นแม่นบ่ว่าปุ้ยว่าติแต่เก่าคือก่อยดีแท้มื้อนี้ว่าติมื้อนี้เปลี่ยน ร่องกินสุกร่องมึง
มันจากคนละรูปแบบ
อืม อันนี้มันก็หอม
อืมชีวิตต้องมีสุขบ้าง
อืม นี่ดิบอย่างเดียวบ่ได้ติ
เดี๋ยวนี้ไปอ่ะ เปลี่ยนไหม
ชีวิตต้องมีสุข มื้ออื่นเช้าก็สิ
จำเจซะป้าปุ๋ย
มื้ออื่นเช้าก็สิเปลี่ยนแปลงอยู่
เปลี่ยนไปเลย
สุกแน่ดิบแน่หรอบ่
เงินเสาร์ดิบบัดนี้
อืม
ทดลองไหม
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวสาวตำบักหุ่งกับหัวดีตัว
บอกว่าข่อยตำแซ่บก็ว่าโลด
อยู่ที่มือ
อืมมันจะอ้อมค้อมมา
เลยเนี่ย
แก้แดดอยู่เว้ย
อืม
เสียบตาบ่ติ
แซ่บบ่เป็นไงคือไม่จริงๆอ่ะ
ข้าวยำ
ข้าเหนียวมันจะมิดตัว
เรื่องต้นกันหยาบเรื่องต้นไฟ
อืม
ต้องทำใจจักหน่อยจั่งซี้ล่ะมันถูกไฟ
อืม
แต่มื้อนี้รับได้หมดเด้
ยังชักดีอยู่สิ
ทำนี่ละมันกำลัง อองตอง
จะชิปก่อนชิปดิ เสียงยังก็ต้องอ้วกอ้วกเลยสิ
เสียงงัว
พญรุ่น
ง่วงฮะ
หืม
อธิบายเรื่องไฟไหม้เพิ่นฟังในว่าของผู้ใด
อืม
ของพี่น้องหมู่บ้านใกล้ๆกันนี่แหละเนาะ
แม่น
เพิ่นถาม
อัคคีไฟพี่น้อง
แม่นที่ไฟมันบ่
อืม อุบัติเหตุเนาะ
มันว่าไฟมัน ไฟฟ้าลัดวงจร พอดีไปเห็น สงกูก็เลยไปเห็นเพิ่น ก็เลยอยาก
ว่าสิไปซอยเพิ่นล่ะเนาะ
มันซอยก็บ่ได้
มันซอยบ่ได้
ไฟแห้ง
มันแห้ง
น้ำก็บ่ไหล
ถึงระเบิดตึมเรื่อยตึมเรื่อยเด้อ
รถไถสองคันพู้นเนาะ
อืม
รถไถเดินตามคันหนึ่ง
รถไถใหญ่ก็แม่นสิ
อืม
มอไซค์อีก
เอาปานนั้นสิ
มีสีสวมพร้อม
ปานนั้น
สิต้มอะ
รถไถสม
ใหม่บ่ล่ะ
ไม่หมด
บ่อยู่แล้ว
พี่น้องเพิ่นก็เป็นห่วงสิแหมเพิ่นคอมเมนต์เข้ามาถาม
เหลือแต่โครง
พี่น้อง
ว่าของอันผู้ใด
อืม
โทรมาถามแซวแซว
ว่ามันเถียงนาพ่อรุ่นว่าจั่งซี้
ของพี่น้องบ้าน ศาลาเนี่ยครับ ครับ
น้องบ้านใกล้กันนี่ล่ะ
งาน ช่วงว่างหันก็มันว่าง ก่อนๆนี่ก็ว่างไวๆนี่
ไม่สองเที่ยเที่ยหนึ่งก็
ห่างกันพออาทิตย์บ่เดี๋ยวนี้หึ
ใกล้ๆกันนี่ล่ะ
อืมสามมื้อ
อืม
เนาะ
เพิ่น
อืม
ยามเบิดบึ้งอยู่ว่าง นี่แหละ
อากาศร้อน
เพิ่นเสียบ เสียบปลั๊กงัวนะ เสียบไฟงัวเจ้
นี่แหละซั่นหนังจีนเขาแต่ว่าที่อากาศแห้งแล้งระวังฟืนไฟ
โอ้
ไม่ว่าอยู่
ปัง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 
ที่ย่านย่ำขึ้น
ถือโคมไฟ ระวังยากอีหลี ทั้งมันแห้งมันแล้งคือว่าน่ะ
แม่น
อืม
มันฮ้อนนำแล้ว
มันนั่นทั้งลมเป็นลมหัวกุดแหม
จุดไฟหน่อยๆบ่ได้ มันไหม้เร็ว
เฮาสิช่วยบ่ได้แหมเพราะว่าน้ำมันก็
มันเข้าบ่ได้เดะเวลาไฟไฟฟ้าลัดวงจรหรือว่านั่นมันกับ
แม่น
ใกล้บ่ได้
มันร้อนแรงมันร้อน
ทั้งมันร้อน
มันอันตรายแม่น
ร้อนคักเทิงแดด
สำหรับคนพร้อมหมดแล้ว
มันแม่นแม่นมันสิเป็นลม
มื้อนั้นก็แดดร้อนคัก
อืม
อันตรายสิเข้าใกล้บ่ได้เลยช่วงนี้มีแต่รถดับเพลิงให้อยู่รถดับเพลิงมาซอยกันหลายคัน เอาเดี๋ยวก็ขอบคุณ เอฟ ซี ครับขอบคุณพี่น้องบ้านเฮาที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามอิสานบ้านน้อยเบ้าปุ๋ยจุผักครับ บายนี่มื้อนี้ผู้ริรุ่นพร้อมทีมงานครับสวัสดีครับ
สวัสดีคร
จ้
เลย
ับ
า
จ้า ไอ้ลงไม่ไก่ มันยังอิ่มมาแต่แม่ ว่าหยังบ่ได้แล้ว
เอาเขียงมาซอยวะ
เขาคือเป็นลูก
ยังบ่ได้